เว้าคือเก่า
กาพระพุทธอย่าให้มีกรรมกาพระธรรมอย่าให้มีบาปกาพระสงฆ์ดำรงชีวิตอยู่กาพระพุทธเจ้าผู้ขาสิเมื่อบานจะหาบุญนะพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าค่ะ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ โอ้คือว่าดีแท้ยาย
ค่ะ อยู่ก็ดีใจไปก็ขึ้นหอแล้วหลวงพ่อ
เออ
โอ
เอาเรื่องพญาได้ดีคักแล้ว
้ย เออผู้เฒ่าโบราณเนาะผู้เฒ่าโบราณเว้าพญาเป็นศีลเป็นธรรม
ครับ
อืมกราบกราบพระพุทธว่าหยังก่อน
กาพระพุทธอย่าให้มีกรรม
กราบพระพุทธอย่าให้มีกรรม
กาพระธรรมอย่าให้มีบาป
กราบพระธรรมอย่าให้มีบาป
กาพระสงฆ์ดำรงชีวิตอยู่
กราบพระสงฆ์ดำรงชีวิตอยู่
กาพระพุทธเจ้าเมื่อบานค่อยถาหาบุญ
กราบพระพุทธเจ้าเมื่อบ้านค่อยทา
หับบุญ
ฮับบุญ
ก็คอยว่ามาแต่ไหนมาแต่จะแม่แม่ขอยยั่งพุ่น
โอ
ก็ก็เลย้จำไว้ได้
เป็นคำเว่าของคนโบราณเนาะ
นี่แม่เสียได้หลายปีแล้วค่ะ
อืมบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม มาวัดแล้วได้กราบลา
จ้า จ้าสู้
เออ
ได้ขอขมาเอาบุญเมื่อ
เอาจ้าค่ะ จ้า
ให้ซุ่มอยู่บ้านได้รับบุญนำ
อ่า
โอ้ เอาสาธุยาย
ส
จำได้บ่หลวง
สา
า
พ่อ
ธุ
ธุ
สาธุอายุมันขวัญยืนเจ้าค่ะ
สาธุ โอ
อื้ม
ย
ลาเมื่อบานหันทานคนโดหลวงพ่อเจ้าค่ะ
สาธ
ผู้อยู่ให้มีไส้ผู้ไปให้มีโฉดโทษอย่ามาผ่านมาจากไก่ของเจ้าไล่นี้ห่างจะผูจะพูดด้วยพระเจ้าค่ะ
ุ สาธุอืม
สาธุ
หักเลยเรา
อืมแน่นอนเลยวะ
เดี๋ยวก่อนนุไปก่อน
อืม
สองเถ่านี่แหละคู่ชีวิต คู่บุญคู่ธรรม
วัดน้ำมันก็ไม่ค่อยจะไปเดี๋ยวหลวงพ่อบ่มีหมูไปไปบ่หอบ่พ้นจะบ่ไปส่ง
ฝ่ายพระสวดมนต์ อืม สาธุ
มีแต่วัดเจ้าของ
นี่จะยางอะไรแล้ว
ถึงสิมายาก แต่ว่าใจมันมาเนาะยายเนาะ
สี่ปีเขาเนี่ยแหละอยู่โทษทางพุทธบุตรนี่สี่ปีเขาเนี่ยแหละ
อืม
เอามีถือใดบ่ล่ะนี่
สาธุ
เอาเอาเอา
อื
โอเคนะ
มมาด้วยใจจริง ๆ
ถือไว้ขอถือคนละเอาขอถือตัวนี้หนูถือสองอัน
นี่แหละเป็นแบบอย่างของคนหลาย ๆ คนที่ว่า มีแล้วจังสิมีความสุขรวยแล้วจังสิดี บางเทื่อเฮาบ่ได้มีหลาย
ครับ
บ่ได้ร่ำรวยเฮาก็มีความสุขได้คันเฮามีศีลมีธรรมเอาสาธุ
ครับ สาธุ
อ่า ถึงกายจะพิการแต่ว่าใจไม่ได้พิการ
ครับ
อืมเอาสาธุ
สาธุ
โอ้ยเอาลืม
เอาไว้บนตรงนู้นสุดก็บอก
เอาแบนให้
อ่า
อ่าถูก
มันถือแดดพอมันถือแดด
ตัวนี้ก็อีกกล่องหนึ่ง
ถือบูเขามันถือแดด
กินน้ำกันหรือแบ่งคนละกล่องกันเลยนะ
ครับกินด้วย
จ้า
บำรุง
กันเลย
ลาจานมัสการ
ร่างกาย
กินด้วยกันเลยแหละ
มาเป็นหยังเจ้าค่ะ
เออกินน้ำกันอ่าอ่าสาธุ
ครับ
สาธุสาธุลาเมื่อบานก็เด้อหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เออ เออเออเอาตัวนี้ละ
ครับ
ลูกหลานผู้อยู่ให้
อ่ะเดี๋ยวเอาเอาใส่ห้องใส่รถไหน
หลวงพ่ออยู่ไม่ใช่ผู้ไปมีโศกเจ้าค่ะ
นี่ใช้ซ้ำนี่
เอาใส่ทั้งหลังบ่
ครับมันสิยาย
ฮะ
อืม
ดูหนู
ยัง
เอาเอาให้ยายใส่ข้างหลังก็ได้
มายาย
เอาใส่ข้างหลังเออใส่หลังรถนั่น
เอารถ
สาธุ
อ่า
แมน
แบนโอ้หูจักดีมา
เอ้ย
สาธุ
โอ้ย นะ
เอาไว้นี่สิพอ
เออพวกนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งนะ
ครับ
โอ้ยก่อนนะ
ครับ
อืมแข็งแรงแข็งแรงอื้อหือผู้เฒ่าถึงเก่งแท้ว่ะ
เฮ็ดงานบ่เซาเด้อ
อืม
เฮ็ดซุมื้อ